Hey yo, I don't give a fuck about what you give a fuck about. What you give a fuck about, I don't give a fuck about.
มาห้องใหญ่ดีนะ
มุมไม่ดีเลยว่ะ เพิ่งไปหันหมุนนะ
ไปอ่ะ
ไม่พี่หันหมุนซอยมีซีไฟ
เสียงโยปูละ
เสียงหน้าบ้านเต็ม
บีบีบี
Headshot. Chain headshot.
ข้างใต้
ไอเดินปะ
เหี้ยปื้มแหลก
พี่ตังดันศูนย์อยู่อ่ะ
ฮะ
มีหลังมีหน้ารถถัง
พี่โจอะแหละ
เข้า โอ้โหกูตายที่เข้า
เข้าแล้วใช่ปะ
Headshot. Double kill.
ซ้ายซ้าย
ขวาตัว
ขวาตัว
ในห้อง
หน้าเด้
Triple kill.
ยิงหน้าเด้งเอง
โอ้ยช่วยหน่อย
มันเจ๋งกับมัน
ตาย
เจ๋งกับมัน
บนกล่องบนกล่องเลย
ตายไอ้หน้าเด้ง
เฮ้ยสร้างมา
Protection.
เอเอ
เอ้า
มันดักพี่ตรงกล่อง
เสียงลงไหมเล่า กลาง
กลาง
เสียงห้องกลาง อย่าแอบมันรู้ กูว่าวางบีแล้วโยกไปเลย
Bomb has been planted. Headshot.
ผมผมงงงง
ไม่คือผมเกือบเก็บเก็บสี่แล้วอะถ้ามันหน้าไม่เด้งอะ
ตอนนั้นกูไม่ได้ยังไงโทษเลย
Headshot.
ไม่ไม่อยู่ไกลอยู่ไกล
เปิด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  เจ๋งปลาสองปลาเชื่อมไปหน่อย
เฮ้ยระวังไปบนดันนะเดี๋ยวปาให้ทางระเบิดทางฟอกอะ
ที่ปลาเช็คตรงเนี้ยนะ
ปาละปาละปาละ
ปลาละเบิดหมดละ
เหลือลูกหนึ่ง
มันเดินกล่อง
ระวังตัวไปบนนะคิด
Chain headshot. Double kill.
ดูยาก สะพานไม่มีว่ะสะพานไม่มี
Headshot.
ลองเอง ช่วยแล้ว
Chain headshot.
ห้องใหญ่
เออ
เฮ้ยขอขอเดินไปตัดยาวได้
เออเอาเลย
ระเบิดบักมา
ระเบิดบนบนบนรับบนรับ
ระเบิด
บนรับบนรับนะบนรับนะ
เฮ้ยเอลง
โอ้โห
Headshot.
สร้างแล้วตัวยิงกูสร้างแล้วตัวยิงกูตัวยิงกู
Chain headshot.
ยาวให้นะ
All right.
บนติดไปเราไม่เป็นไร
ปื้มปื้ม
ได้
เราช่วยเราช่วย
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง